โยธินร้องลั่นต่อเยอะไปแล้ว ขุนเข่าคำชะโนดโยธินนะครับร้องลั่นให้ต่อน้ำหนักสมิงดำตั้งสามปอนด์แถมยังบีบน้ำหนักอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ทั้งทั้งตนก็รื้อเวทีไปนานนะครับ ขอสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะดีไหม คิดว่าสงสารผมเถอะ จากข่าวที่แล้วครับต่อเนื่องเลย สมิงดำ ฉ.อจลบุญลั่น น้ำหนักไหนก็ต่อย ต่อไม่ต่อก็พร้อมเจอ ไม่ว่าน้ำหนักไหนนะครับ จะต่อสามปอนด์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์หรือไม่ต่อก็ได้ครับ พร้อมเจอ ซึ่งตนนะครับก็มีคิวจะขึ้นตะบันหน้ากับโยธิน เอฟ เอ Group ในศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ทั้งนี้นะครับยังเผยไม่เกรงกลัวบารมีมวยรุ่นพี่ เพราะอยากเจอกับนักมวยแนวหน้าของเมืองไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะได้รู้ศักยภาพและความสามารถของตนเองว่ามีดีแค่ไหน ทั้งนี้ก็ต้องให้ทางผู้ใหญ่ตัดสินใจ ตนมีหน้าที่ซ้อมและก็ชกเพียงเท่านั้นครับ สองซุปตามวยไทยเล่นหนัง สองซุปตามวยไทยครับ รถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็ชูเจริญดาบรันสารคาม ร่วมแสดงนะครับ หนังตำนานอีสานพื้นบ้านเรื่องพังคีนะครับ โดยผู้กองรันสารคามและก็ซอเอจิตเมืองนนท์ ไฟเขียวแล้วนะครับ ให้นักมวยทั้งสองคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในหนังเรื่องนี้ ก็รอติดตามได้ครับสำหรับหนังเรื่องพังคีนะครับ ที่ช่อง YouTube ช่องหน้าลาวเรคคอร์ดครับ